ไงเราจะมาทำสถิติกันนะครับว่าเราจะหาปุ่มได้ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับตอนนี้มาช่วยกันหาปุ่มกันทุกคนอ๋อด่านนี้เป็นด่านหาปุ่มนะตรงนี้มีไหมฟึบไม่มีกองฟางตรงนี้ไม่มีนะครับตรงนี้บนหลังคาเออดูของแกนี่ไม่มีนะครับตรงนี้ก็ไม่มีทุกคนยากเหมือนกันนะเนี่ยแล้วตรงหินนี้ดูสิมีปุ่มไหมไม่มีปุ่มเลยเอ๊ะเดี๋ยวนะปุ่มปุ่มอะเอ๊ะอันนี้อ๋อโคมไฟนี่ไงปึ๊บได้มาแล้วนะครับโอเคตอนนี้เรามาอยู่ที่ด่านหิมะแล้วเอ๊ะฉันหนาวเหน็บจริงๆเลยปุ่มจะเจอไหมเนี่ยตรงนี้บ้านสีแดงๆค้นหาก่อนเลยตรงปล่องไฟมีไหมปล่องไฟตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มี หรือว่ามันเป็นสีขาวโพลนไม่มีปุ่มนะครับข้างบนตรงนี้อ่ะดูรอบๆก่อนเฟิบเฟิบเฟิบไม่เจอไม่เจอตรงนี้เป็นหินนะครับไม่มีเอ๊ะเดี๋ยวนะแกรนนี่เจอไหมเอาแกรนนี่เหมือนจะเจอนะครับเดี๋ยวนะอยู่ไหนอ๋อนี่ไงข้างบ้านตรงนี้กดปึงมาแล้วมาอีกด่านแล้วนะครับตรงนี้เป็นฟันเฟืองฟึบตรงทองตรงนี้มีไหมไม่เจอควันตรงนี้ไม่มีปุ่มเอ๊ะนี่ปุ่มวงกลมอ้าวไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยว มันกดไม่ได้ปุ่มวงกลมมันไม่ใช่แล้วก็ฝั่งนี้วงกลมไม่น่าจะใช่ หรือว่าเขาปรับเป็นแบบว่าสี่เหลี่ยมหมดเลยตรงนี้ฝั่งนี้อ้าวเจอแล้วนี่ไงสีแดงไปเลยมาแล้วนะครับตอนนี้สถิติหนึ่งนาทีสี่สิบหกนะครับฟุบขึ้นข้างบนไม่มีนะครับโขดหินข้างบนแล้วโคมไฟอันนี้ไม่ใช่แฮะเดี๋ยวนะตรงนี้เอ่อต้นไม้หรือว่าเป็นสีต้นไม้ตรงนี้ก็ไม่ใช่โคมไฟเหรอแกรนนี่บนนี้ไม่มีอ่านี่ไงตรงสีดำๆอันนี้นะครับอ่ะกดปึ๋ง มาแล้วว้าวปึ๊บโอ้โหแกนนี่คูบอดี้ช่วยกันหานะครับง่ายมากขึ้นเลยโอ้ถ้ามาเล่นหลายๆคนน่าจะแบบไปได้เร็วนะฝั่งนี้ไม่มีนะครับข้างบนขึ้นข้างบนอ่ะเจอแล้วนี่ไงปึ๊บไปไปอย่างรวดเร็วตรงนี้สนามเด็กเล่นสี่เหลี่ยมๆฟึบฟึบคลิกให้หมดคลิกมั่วนะครับ <laughs> โอ้ยบีสไลเดอร์เหรอเล่นสไลเดอร์กันเปล่าทุกคนว้าวสไลเดอร์ตอนนี้สองนาทีครึ่งแล้วเออตรงนี้แท่นนี้ไม่ใช่แท่นนี้ไม่ใช่ตรงหินตรงนี้ไม่ใช่อ๋อมีเพื่อนมาด้วยปึ๊บอ่ะเหยียบอันนี้ไม่ใช่ฝั่งนี้กดไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวโคมไฟนี้เอากดไม่ได้นะครับไม่ใช่เอาคูบอดี้เจอแล้วเหรออ๋อนี่ไงอยู่ตรงนี้โอ้โหมองไม่เห็นได้ไงเนี่ยมาไปกันต่อมาแล้วตรงนี้มาตรงเอ่อ Angry Bird ประตูปิดนะครับไปไม่ได้นะครับจนกว่าเราจะหาปุ่มได้ขึ้นมาข้างบนมาดูบนต้นไม้อ่ะไม่มีเดี๋ยวนะขึ้นต้นไม้ก่อนเออติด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 บนต้นไม้ไม่มีเลยดูจากไกลๆนะครับอ๋อแกนี่แกนี่เจอเหรอเดี๋ยวนะตามแกนี่ไปดีกว่าอ๋อนี่ไงนี่ครับกดไปเลย มาแล้วโอ้โหเดี๋ยววันนี้กว้างมากแม่น้ำตรงนี้ไม่มีเดี๋ยวนะมีระเบิดด้วยเหรอพวกเรา โว้ตรงนี้มีระเบิดโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมีซอกตรงนี้ซอกตรงนี้มีปุ่มเออไม่มีนะครับทำมาหลอกนะครับไม่ใช่ตรงซอกตรงนี้ถังตรงนี้มีไหมเอ่ยถังตรงนี้ก็ไม่มีเอาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ช่วย <laughs> ช่วยด้วย แกรดี้ฉันติดในถังนี่นี่ต่อตอปิโดทำไมไม่ช่วยหาเนี่ยฮะเขาไปในถังทำไม <laughs> ฉันติดอยู่ในนี้โอเคออกมาได้แล้วเขายังชั่วหน่อยเอออะไรเนี่ยตรงนี้มีไหมฟึบมาฝั่งนี้นะครับปุ่มไม่มีนะครับซองนี้ก็ไม่มี โอเคเดินรอบๆดีกว่ารอบบริเวณตรงนี้เรียบมากเลยเนี่ยกดให้ดูเลยไม่มีเลยนะครับหินตรงนี้สีเหลืองจึงแล้วก็มาตรงกล่องนี้ไม่มีปุ่มตรงนี้ก็ไม่มีปุ่มฝั่งนี้เดินมายังฝั่งนี้เฮ้ยเดี๋ยวสี่เหลี่ยมอันนี้เอ้าไม่ใช่แล้วก็เออเอ๊ะเดี๋ยวกระโดดอะไรกันอ๋อข้างบนนี่ไง อากดปุ่มตรงนี้อ๋อโอ้โหใครจะไปเจอ <laughs> นี่ครับมาแล้วนะครับโอเคมาฝั่งนี้แล้วแล้วก็หาต่อนะครับบ่อน้ำมีจูออนไหมเนี่ยแกรนี่บอกระวังจูออนด้วยนะเออฝั่งนี้โอ้โหเพื่อนๆหาเจอกันบ้างไหมเนี่ยต่อตอร์ปิโดหายากมากๆเลยซึบฝั่งนี้ไม่มีนะครับข้างบนเหรอหรือว่าอยู่บนต้นไม้แฮะข้างล่างไม่มีปุ่มตรงนี้เอ้ยเจอแล้วนี่ไงปุ่มอยู่ตรงนี้ทุกคนปึ๊บเข้ามาแล้วนะครับคนอื่นยังไม่เข้ามาโอเคแสดงว่าเราเจอคนเดียวแล้วก็ตรงนี้ฟึบเรานำคนอื่นแล้วดีใจสุดๆไปเลยเย่ ฮ่าฮ่าตามเอาใครบอกคนเดียวล่ะฉันมาแล้วโอ้โหคุณยายแกรนดี้อะไรเนี่ย เออตรงไข่ไก่ตรงนี้ไม่มีนะครับเดี๋ยวนะฝั่งนี้ไม่ใช่คุณยายบอกนี่ไปจิกไข่มาฟองหนึ่งโอ้อะไรเดี๋ยวคุณยายประตูนี้ไม่มีเหรอค้นหาก่อนเอ๊ะเจอแล้วเหรอพวกเรานี่เหรอใช่ไหมอ๋อนี่ไงปึงกดเลยไปฟบโอ้ด่านช็อกโกแลตน่ากินสุดๆไปเลยแต่ว่าปุ่มคล้ายๆกันนะเนี่ยมีปุ่มตรงนี้ปุ่มตรงนี้เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเจอแล้ว <laughs> โอ้เจอง่ายมากพวกเราเจอแล้วนี่ไปเลยมาแล้วนะครับตอนนี้โอ้เจออย่างรวดเร็วนะครับด่านช็อกโกแลตอ่ะฝั่งนี้บ้างตรงนี้ข้างบนไม่มีนะครับแล้วก็ฝั่งนี้จึงต้นไม้ขึ้นต้นไม้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยฝั่งนู้นเฮ้ยนั่นไงพวกเราต้นไม้ฝั่งนี้นี่ไงข้างบนหัวเราปึ๊บปึ๊บขึ้นมากดเย่ มาด่านเมืองแล้วปีนตึกดีกว่านี่มันต้องอยู่บนตึกแง่ๆเลยอ่ะไม่มีนะครับบนตึก <laughs> โอ้โหหน้าแตกตรงโคมไฟ เออแล้วซอกตรงนี้ปุ๊บไม่มีปุ่มแฮะหรือว่าอยู่ตรงโคมไฟนี้ตรงนี้ก็ไม่มีขึ้นข้างบนขึ้นมาแล้วนี่นาเออเดี๋ยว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 โคมไฟอ๋อโคมไฟเดี๋ยว โคมไฟเป็นสี่เหลี่ยมนี่เจอแล้วพวกเราปะโอเคเข้ามาได้แล้วนะครับโอ้แล้วตอนแรกโคมไฟเราไม่เห็นได้ไงเนี่ยแล้วก็มาตรงนี้มือเอิร์ดไม่เจอเริ่มมืดขึ้นเรื่อยๆพวกเราตรงนี้ไม่มีใต้ต้นไม้ลงมาข้างล่างเอ้านี่อยู่ตรงหินตรงนี้แกนนี่คูมาดินี่ไงไปไปกันต่อเลยปุ๊บอย่าได้รีรอนะครับโอ้โหเห็นแล้วอยากกินชาบูเลยอ๋อหรือว่ากินปิ้งย่างดีนี่อะไรเนี่ยด่านฟลินสโตนปะเนี่ยอ่ะในน้ำอ่ะดูในน้ำก่อนในน้ำไม่มีในนามีข้าวโอเคตรงนี้ไม่มีต้นไม้ไม่เจอปีนข้างบนเอ้าเจอแล้วพวกเราอยู่บนนี้นี่อยู่บนนี้แจนนี่อยู่บนนี้นี่เปิบกดไปเลยเขาโอ้โห ซอมบี้ พวกเราคือซอมบี้จะกินเนื้อมนุษย์บอนี่ซอมบี้นี่พวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่อ๋อฉันมาหาปุ่มอ่ะฉันมาเล่นค้นหาปุ่มอยู่ <laughs> ซอมบี้ซอมบี้ใส่แมสด้วยนะซอมบี้ถ้าจะหลอกคนเนี่ยอ่ะโอเคเราหาต่อนะครับในนี้ซอมบี้มากันเต็มเลยตรงนี้อ่ะหรือว่าอยู่หลังซอมบี้ไม่มีซอมบี้ฝั่งนี้โอ้โหซอมบี้บอกช่วยฉันหน่อยฉันจะเป็นลมไม่มีมนุษย์มาหลายคนแล้วฉันจะกินเนื้อมนุษย์โอ้ยอย่ากินเลยไปดีกว่าฝั่งนี้ตรงกล่องแสงเออตรงนี้อ่าเจอแล้วนี่ไงอยู่ตรงซอกตรงนี้เองปึ๊บมาด่านต่อมานะครับทะเลทรายทะเลทรายเหรอเอ้ยเดี๋ยวเจอแล้วนี่ไงปุ่มเอ้าไม่ใช่อันเนี้ยเอ้าไม่ใช่อีก <laughs> อะไรเนี่ยฝั่งนี้ไม่ใช่ข้างหลังข้างหลังก็ไม่ใช่โอ้แต่ทำเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันเลยนะเนี่ยงั้นตรงทะเลทรายตรงนี้ไม่ใช่เอ้ยมุมนี้ไงไปไปเลยอย่างรวดเร็วขึ้นมาบนนี้สนิมเขอะมากอ่ะพวกเราลงล่างตรงนี้กล่องข้างบนไม่มีเดี๋ยวนะแล้วต้องหาตรงไหนเอาแกะโอ้แกดิ <laughs> ฉันจะหลบอยู่ตรงนี้อย่ามากวนฉันแกดี้ตรงนี้มันไม่ใช่นี่ดาเอาเดี๋ยวนี่ไงใต้ตรงนี้พวกเรานี่ใต้ตรงนี้ดิสัตว์จะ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 เจ้าเข้าเจ้าเข้าไปแล้วจ้าเอากดไม่ได้กดแล้วมาตรงนี้เตาผิงเข้ามาในเตาผิงก่อนไม่มีนะครับเก้าอี้ตรงกล่องนี้ก็ไม่เจอ ฝั่งนี้ล่ะแอบอยู่ในซอกเปล่าไม่ใช่ข้างบนรูปภาพรูปภาพปุ่มเหรอปุ่มตรงรูปภาพจึ๊บไม่มีนะแกนี่บอกฉันจะไขประตูนี้ดูว่ามันไขไม่ได้นะแกรนนี่เออแล้วจะไขยังไงเนี่ยเอ้า นี่ไงครูบอดี้เจอนะครับตรงนี้ตรงเตาผิงตรงนี้มาไปต่อมาตรงเลโก้แล้วเลโก้ฝั่งนี้จึ๊บไม่ใช่ไม่ใช่หรือว่าสีมันจะเหมือนกับเลโก้นะเพิ่มไปทางขวาตรงนี้ก็ไม่ใช่เออปุ่มนี้ปิดโอเค แล้วก็ฝั่งนี้หญ้าเขียวหรือเปล่าตรงมุมไม่มีแล้วก็ตรงนี้ตรงมุมก็ไม่มีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวที่เราเหยียบอยู่หรือเปล่าไม่ใช่แกรนนี่บอกเจอแล้วไหนอ๋อนี่ไงนี่ครับปุ่มอยู่บนนี้ต้นไม้ไปไปกันต่อโหมีเพื่อนช่วยนะครับรวดเร็วจริงๆโอ้กึบขึ้นมาตรงนี้ปุ่มส้มไม่ใช่ข้างบนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบน
Oh my god!
<laughs> นี่พวกเราข้างบนเจอแล้วไป โอเคเจอหม้อต้มตรงนี้เอาสวัสดีหาให้เจอสิอยู่แถวๆนี้แหละอ้าวจริงเหรออยู่แถวๆนี้เหรอไม่มีนะหลอกฉันมาเนี่ยตรงหม้อต้มตรงนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เอ้าเจอ <laughs> พวกเรานี่เจอตรงนี้นี่ฝั่งนี้ นี่ไง ไปแล้วจ้าโอ้โห ถนนกว้างสุดๆฉันเดาว่าไม่ตึกก็หินเนี่ยแหละหินตรงนี้เรียงรายเลยต้องมีสักปุ่มนี่แหละพวกเราไม่เจอไม่เจอไม่ใช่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 ฝั่งนี้ตรงตึกตึกเข้าได้ไหม ตึกตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะอ่ะไม่มีตรงน้ำพุไม่มี ไหนดูซิน้ำพุไม่เจอคุณยายเจอไหมนี่ฉันก็หาอยู่เนี่ยใครจะไปเจอล่ะมันเข้าไม่ได้อ่ะ คุณยายอ่ะไม่ได้สมัครงานพนักงานออฟฟิศที่นี่จะเข้าได้ไงเล่าขอดูตรงซอกหน่อยไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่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 เอ๊ะเดี๋ยวโอ้แคมป์ไฟตรงนี้นี่เองพวกเรานี่ไงโอ้โห เส้นผมบังภูเขาชัดๆอ้าว ชนะแล้วเหรอเนี่ย เย้พวกเรา เย้ในที่สุดเราก็ออกจนได้โอ้โหเก่งสุดๆไปเลยโอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะ บ๊ายบายไปกันแล้วสนุกมากเลยหาปุ่มเนี่ย